หลายๆท่านเลย อาจจะมีในเรื่องของแหล่งทำกินใหม่ได้ คุณจะตัดสินใจทางเลือกใหม่ล่ะ ได้เหมือนกันการตกลงการต่อรองไงนะคะการตกลงการต่อรองในเรื่องของเงินเดือนอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนั้นคือที่ทำงานใหม่ นะคะส่วนบางเคสจะมีในเรื่องการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยวดยานพาหนะ บางท่านจะได้เอารถใหม่ก็มีนะ นะคะตรงนี้บางท่านเอารถใหม่ หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้อ่ะมันมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่คุณต้องรีบเร่งอ่ะในเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงินอ่ะ นะคะส่วนบางเคสเนี่ยจะมองในมุมมองแค่ว่า ไม่รู้ใคร คุณน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะบางท่านมีปัญหากับผู้ใหญ่ใกล้ตัวอย่างเงี้ย อะไรสักอย่างหนึ่งน่ะล่ะในเรื่องของการเงินที่คุณต้องตัดสินใจ นะคะตรงนี้ด้วย หรือถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ ก็คือกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนอะไรสักอย่างนึงที่ต้องตัดสินใจ นะคะ อ่า กับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเรื่องบ้านเรื่องรถ อืมชัดเจน หรือใครจะสะสางหนี้เก่า ได้นะเพราะบางท่านพยายามปั๊มเงินมากๆเลยเพื่ออยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินล้างระบบหนี้เก่าก็ได้ของคุณเอง นะคะของชาวมิถุนด้วย แล้วก็มันมี ความเขาเรียกว่าความวิตกกังวลความทุกข์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไหม ตรงนี้ หรือมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่มันมีเหตุ คุยกันไม่เข้าใจ ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนั้นน่ะ มีเหตุในการคุยกันไม่เข้าใจกับใครบางคนแต่เราก็มองว่ามันก็ไม่พ้นไม่พ้นในเรื่องของภายในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวหรือเครือญาติเรื่องของบ้านอย่างเงี้ยเรื่องของทรัพย์สินอย่างเงี้ยเรื่องของรถอย่างเงี้ยมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณจะต้องตัดสินใจระหว่างบ้านกับรถล่ะ ฮะ อันนั้นก็ได้นะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสมากๆเลยอันนั้นคือเรื่องดีก็คือคุณอาจจะอยากจะขยับขยายแหล่งทำกินหรือบางท่านไม่ได้ขยับขยายแหล่งทำกินบางท่านหมดสัญญาที่ทำกินเดิมจะเอาที่ทำกินใหม่ ได้ด้วยนะคะตรงนี้มันก็คือค่าใช้จ่ายการเงินของคุณทั้งนั้น นะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านงานโปรเจกต์โครงการอะไรใหญ่ๆของคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสความสำเร็จมากๆเพราะอยู่ดีได้งานป้อนเข้ามาเลยค่ะงานรีบเร่งงานเร่งด่วนด้วย นะคะงานถูกโยนมาให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ธุรกิจก็มีงานที่ถูกโยนมาให้ทำเหมือนกัน โอเค คืออะไร การตัดสินใจค่ะของคุณ มันมีเหตุต้องตัดสินใจ นะคะในเรื่องของเราเชื่อว่ามันเป็นในเรื่องของบ้านเรื่องของรถ แล้วก็มันจะไปเกี่ยวข้องกับ ใครสักคนหนึ่งภายในบ้านคุณ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ในบ้านคุณ